มาถึงตัวที่ 5 แล้วนะครับ ตัว Project Matrix Project Matrix จะ เป็นตัวบอกเราว่าความสำเร็จรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ก่อนหน้านี้เนี่ย ในตัวการคัดเลือกโครงการเนี่ยเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า Project Charter Project Charter เนี่ยจะระบุว่า problem statement ของลูกค้าคืออะไร problem statement จะพูดถึง pain point นะครับลูกค้ามี pain point แบบนี้แหละ ลูกค้ารู้สึกไม่ประทับใจ ลูกค้ารู้สึกว่าต้องรอสินค้าเรานาน ไอ้เจ้า Project Matrix ก็จะบอกว่า ถ้าอย่างนั้นถ้าลูกค้าไม่พอใจจากสิ่งนี้เนี่ยรูปร่างหน้าตาความสำเร็จของตัวชี้วัดมันเนี่ยคืออะไร นะครับ อันนี้คือความสำคัญของ Project Matrix Project เนี่ยมันคือ Project Matrix มันคือวัดความสำเร็จของ Project เพื่อให้ลูกค้าพึงพอใจนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องมาอยู่ที่กระบวนการ ถ้าเราปรับปรุงกระบวนการได้ ลูกค้าก็จะพอใจ ทีนี้ไอ้เจ้ากระบวนการเนี่ยมันมีตัวชี้วัดเพิ่มอีก 2 ตัวหลักๆ ตัวแรกเรียกว่า primary metric ตัวที่ 2 เรียกว่า consequence metric นะครับ เช่น primary คืออะไร primary ส่วนใหญ่จะมีอยู่ประมาณ 3 ตัว 1 คือ ตัว lead time หรือเวลา ตัวที่ 2 คือตัวของคุณภาพหรือ quality นะครับ ตัวที่ 3 เนี่ยเป็นตัวconsumption หรืออัตราการใช้งานต่อหน่วยนะครับ ถ้าเราทำตัว primary metric ได้ดีเนี่ย เจ้า project metric เนี่ยก็จะดีตามนะ ดังนั้นเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่ากระบวนการเนี่ยมันจะวัดยังไง แต่บางครั้งกระบวนการกับโครงการอาจจะเป็นตัวเดียวกันก็ได้ เช่นลูกค้าบอกว่ารอนานกระบวนการคืออะไร ก็กระบวนการก็วัดเวลาได้เลยนะ ทีนี้เมื่อกี้ผมบอกไปว่า ในการทำกระบวนการเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ primary อย่างเดียว อีกตัวหนึ่งที่สำคัญเรียกว่า consequence ที่ต่างว่าง่ายๆเลยวันนี้ผมลูกค้าไม่พึงพอใจเรื่อง รถยนต์ ผมจะออกแบบรถใหม่ ผมพบว่าลูกค้าไม่พึงพอใจเรื่องรถเนี่ย ลูกค้าอยากได้รถที่แรงขึ้นคำว่าแรงขึ้นกระบวนการคืออะไร รถต้องเครื่องยนต์ต้องแรงต้องเร็ว ผมถามว่าถ้าวันนี้เนี่ยผมปรับรถให้มันมีspeed เหยียบได้หลายร้อยเนี่ย มันมี consequence หรือผลกระทบอะไรบ้าง คุณภาพความปลอดภัย ความปลอดภัยก่อน ความปลอดภัยก็คือ ถ้าคุณเพิ่ม speed ความเร็วรถให้มันเร็วมากๆเลย ความปลอดภัยมันอาจจะลดลง อันนี้คือ consequence ดังนั้นเนี่ยการทำโครงการ ตอบโจทย์ลูกค้า Project Matrix ปรับปรุงขบวนการ Primary Process Matrix และอย่าลืม consequence ไม่ใช่ว่าลูกค้าไม่พอใจเรื่องรถ ล่าช้าเครื่องจักรไม่ค่อยดี เครื่องยนต์ไม่ค่อยแรง เรามาปรับ primary ปรับปรุงเครื่องจักรปรับปรุงเครื่องยนต์ให้มัน speed ไวๆแต่หลงลืมไปว่าแล้ว safety ล่ะ ความปลอดภัยจะเป็นยังไง ดังนั้นในการทำโครงการเนี่ยที่ถามว่าแล้วมันสอดคล้องยังไงกับ process matrix แน่นอน ถ้าคุณจะปรับปรุง Project Matrix ให้ตอบโจทย์ลูกค้ากระบวนการคือเรื่องสำคัญ และอย่าลืมผลกระทบ ของตัวชี้วัดด้วยนะครับจบ